สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพารวย channel ครับ มื้อนี้แอดกสิพาพี่พาน้องไปพบกับ ปู่โกสัมพีครับ ซึ่งขณะนี้ปู่เพิ่นก็อยู่ในสายพร้อมกับช่องน้องเบลพารวยครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาครับ เลขวิ่งบนปู่กับเขาเต็มๆนะครับ วิ่งบนเก้าครับ แต่จับคู่กับพลาดไปครับ แต่เลขสามตัวของเพิ่นมี หนึ่งเก้าเจ็ดครับ ถ้าเฮาตัดออกมาซื้อก็ถูกเต็มๆเนาะครับ พี่น้อง เอาสำหรับงวดนี้ปู่โกสัมพีเพิ่นสิวางแนวทางตัวใด พี่น้องก็ตามแอดมาครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ซึ่งขณะนี้ปู่เพิ่นก็อยู่ในสายพร้อมกับช่องน้องเบลพารวยครับ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณน้องเบลพารวยมาในโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ เอาตามแอดมาครับ
เดินพรจ้าน้องเบล
จ้าปูปูเป็นจังไดคะสบายดีบ่ค่ะปู
ปูก็ สบายสบายแต่ก็บ่ดีปานใด เล่นเล่นเล่นเก้าหนึ่งบ่บ่ได้กลับ
อุ้ย เสียดายเนาะค่ะปู
ปูก็เล่นปักหลักโพด
บ่กลับเลยแต่ว่าของ
ปักหลักติดลักมือบ่บ่ได้กลับเลย
ปูให้ไอ้สามตัวปูมีหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะค่ะปู
ห้าหนึ่งเก้าเจ็ด
เกือบคือกันล่ะ
มันเป็นหวยเบิดมันกันยากอยู่
วิ่งบนละเอ้ยวิ่งบนให้ศูนย์กับเก้านะคะ วิ่งบนนะ กับมาเก้าเต็มเต็มแต่ว่าจับคู่บ่ได้จับหนึ่งใส่เนาะค่ะสองตัวในในนี่
หวย บ่ได้จับ บ่ได้จับหนึ่งใจแต่มัน แต่งวดนี้งวดงวดนี้ปูเปลี่ยนรูปแบบใหม่เด้อน้องเบล
จ้าแบบใดค่ะปู
เปลี่ยนรูปแบบจากที่เฮ็ดไอ้ตั้งแต่แปดโตมาเคยเฮ็ดเหลือหกโตสี่โต ปูเตงวดนี้เฮ็ด เป็นจากแปดโตจะมาเหลือห้าโตแค่สองรูปแบบ มันรูปแบบ หนึ่งรูปแบบที่สอง
ค่ะ
มันมีอยู่สองวิธี มันจะพูดได้มั่นใจ ว่าท่านพอมันปูจับปูมันบ่ค่อยถือเสียมันก็มันก็หลายงวดมาแล้วเนาะ ปูก็เลยหาวิธีใหม่
ปู ค่ะ
แต่โครงสร้างชุดเก่าโครงสร้างการเก่าแล้วแปดตัวมันมันบ่เคยหลุด
จ้าปู
แต่เฮา เนี่ยหาวิธีจับปูยังบ่ทันนั่นปานใดปูก็เลยใส่วิธีใหม่แล้วทั้งงวดนี้มันก็เลื่อนบ้านนั่นนะ
ออกมาตรงวันน้ำพ่อ
ก็เลยเป็นสองวิธี สองรูปแบบ อ่ามันบ่บ่ตรงบ้านปานใดก็เลยสองรูปแบบขึ้นมา ให้ไปเปรียบเทียบ ว่ามันสิเข้ารูปแบบใดหรือมันสิเข้าโตะ คือกันตัวตัวสิมันชนกัน มันสิมีสองรูปแบบมันชนกันอยู่
ค่ะ
สี่โตมันรูปรูปรูปแบบละแปดโต รูปรูปแบบละแปดคู่มันสิชนกันสี่คู่บ่ชนกันอยู่ไอ้รูปแบบละสี่ มันสิเป็นสิบสอง
ค่ะปู อันแล้วแต่ปูเลยค่ะปูปูคิดว่าปรับ
สอง อ่า อ่าเปลี่ยนรูปแบบไหม
ปรับสูตรใหม่ว่าสั่นเถอะเนาะค่ะปู
อ่า สูตรสูตรโครงสร้างอันเก่านะแต่ว่าเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบจับคู่แบบใหม่
จ้า ค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะ
จ้า
ปูแล้วมี เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมารวมทำบุญกับปูอยู่ค่ะ
อ่ามีเพิ่นมีมีเพิ่นผู้เพิ่นถูกวิ่งหรือสูกไอ้นั่นเพิ่นวิ่งบ่
เพิ่นให้ตั้งเพิ่นถูกตั้งแต่งวดก่อนไหมค่ะปูหนึ่งแปดหกสามตัวนะคะ
อ๋อ อ๋ออันนั้น
เพิ่นฝากเงินมาทำบุญน้ำปูสามร้อยบาทเดี๋ยวน้องเบลขอเลขบัญชีปูเนเด้อค่ะน้องเบลสิโอนไปให้ปูเพิ่นโอนมาน้องบัญชีน้องเบล
อ่าการ น้องเบลจะเอาหมายเลขบัญชีก่อนได้บ่
ได้ค่ะปูออกหมายเลขบัญชีมาเลยก็ได้ค่ะ
พอมันบ่
จ้า
เดี๋ยวเอาเตรียมเลย ชุดเต็มชุดเต็มบนรางเด้อชุดโครงสร้างบนราง
ค่ะ
โครงสร้างบนรางเลขแปดโตคือเก่า
ค่ะ
แถวแรก สี่ห้าเก้าสอง
สี่ห้าเก้าสอง
แถวที่สองศูนย์เจ็ดสามหก
ศูนย์เจ็ดสามหก
แล้ววันนี้มาเป็น ชุดบนแนว ชุดบนแนวทางที่หนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นเลขหาตัวแล้วน้องเบลเฮ็ดแบบแบบเครื่องหมายคูณเด้อ คือแถวแถวแรกของแรกแถวแรกสองตัว
ค่ะ
แถวที่สองมาอยู่ตรงกลางตัวเดียว แถวที่สามจะจะเป็นเลขสองตัวคือกัน ตรงตรงกันกับแถวที่แถวแรกครับ แต่ค่ายเครื่องหมายคูณน่ะ
ไม้ ให้น้องเบลเฮ็ดเครื่องหมายคูณ
แล้วมันมันเป็นลักษณะแบบเครื่องหมายคูณเฮาเฮาเฮ็ดเครื่องหมายก็ได้เฮาเฮาเพียงแต่ แถวแรกเฮาก็เฮ็ดได้ สองตัวบ่แล้วก็เสียมันมันก็เว้นช่องไฟไปสักระยะหนึ่ง แถวแถวที่สองเฮาเอาตัวเดียวมาไว้ตรงกลางนั่นเลย ตรงกลางตรงกลาง ให้มันได้เป็นแถวที่สองเลยตรงกลางระหว่างไง ตั้ง ตั้งงวดนี่ แถวแรกมันสี่ห้ากับเก้า
ห้ากับเก้า
อ่า แถวที่สองแต่อยู่ตรงกลางระหว่างหากับเก้านะ คือหก
หก
อ่า แต่แถวที่สาม ให้ตรงกับไอ้ให้ตรงกับห้าสี่ตรงแถวสามให้สี่กับสาม สี่ให้ตรงเลขห้าสามตรงกับเก้าเนี่ย
สี่ จ้า
แล้วก็จับคู่
จับคู่
อ่า ห้าหก
ห้าหก
ห้าสี่
ห้าสี่
ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าเก้า
ห้าเก้า
แล้วก็ เก้าหก
เก้าหก
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าห้า
เก้าห้า
นี่แปดคู่นะ
ค่ะ
แต่ก็ต่อไปจะเป็นแนวทางที่สอง
ค่ะ
แต่พวกนี้บนนะไม่เกี่ยวกับล่างนะ บนอย่างเดียวพวกนี้
ค่ะ
แนวทางที่สองทำเหมือนกันแหละ
จ้า
แถวบนแถวบนก็ห้ากับเก้าเหมือนกัน
ค่ะ
แต่แถวที่สองตรงกลางคือสอง
ค่ะ
แต่แถวที่สามก็สามกับหก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จับคู่
จับคู่
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าหก
ห้าหก
แล้วก็เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าหก
เก้าหก
สองสาม
สองสาม
แล้วก็สองหก
แล้วก็สองหก
อ่าแค่นี้มันเป็นสองแนว
กับ
สองแนวทาง
อันนี้คือบนเนาะค่ะปู
ได้บนดังเดียว
มันก็มีซ้ำกันมีเก้าหกซ้ำ
จ้าวิธีมันขันทาย ซีมันบอกว่ามันหลายโตวิธีสังเกตนะ ห้องแบ่งเลขซ้ำออกมา
ค่ะ
เป็นกลุ่มหนึ่ง แล้วเลขที่พอซ้ำระหว่างแนวทางที่หนึ่ง ก็ออกแยกออกมาอีกเป็นกลุ่มหนึ่ง ตัวที่พอซ้ำแนวทางที่สองเราแยกออกเป็นกลุ่มคือแยกออกเป็นสามกลุ่มอ่ะมันจะกลุ่มละสี่ตัว
ค่ะ
มันก็ มันในห้องมาสังเกตเมื่อเมื่อหวยออกหวยออกมานี่ สังเกตว่ามันจะเข่าอันใดเขาเลขเขาเลขชนกันหรือมันจะเขาเลขบ่ชนกัน ระหว่างชุดหนึ่งชุดสอง ต่อไปเฮาก็สิเล่นง่ายนะ
เก้าหกซ้ำเนาะเก้าสามกะซ้ำห้าสามกะซ้ำ
จ้า
อะไรอีก
ห้าหก ห้าหก
ห้าหกกะซ้ำโอ้ซ้ำหลายอยู่มันก็ถ้ามาจับดีๆแยกแยกไปมันก็บ่หลายหางก่อนเนาะค่ะปู
ซ้ำ นะมันมันก็แค่กลุ่มละสี่หางนั่นแหละ
จ้า คุณผู้ชมสังเกตดีๆเด้อค่ะอย่าเพิ่งว่าเลขหลายเพราะว่าปูพยายามจะปรับ
ปูมาก จ้า
ปรับให้มันแบบ ลองวิธีใหม่เนาะค่ะปู่เพราะว่ามันจับคู่
อ่าคือจับจับให้มันให้มันเข้าคู่ให้นะแต่ที่ตนเพิ่นผู้เพิ่นเล่นแล้วมันจับคู่ให้บ่ถือจักเทียนะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ก็พยายามปรับเปรียบเปลี่ยนว่าจับคู่จังไดมันจังสิ ได้จับถือจักเทียแต่มามามาเฮ็ดแบบนี้ มันลงล็อกพอดีนะมันได้ชนซีบ่ชน ซีมันก็ข้างละซีละซีนี่มัน ต่อไปมันสิเล่นง่าย
ค่ะ
ก็สิสังเกตง่าย แต่ตัวที่ให้เนะแต่ตัวที่ให้มั่นใจ ผู้ก็สิบอกให้ก็คือสี่ตัวชนนั่นเด้อ
ตัวที่ชนกันแม่นบ่ค่ะปู่ที่ป
ตัวที่ ตัวูที่ชนกันน่ะมันมันน่าจะมากก็ตัวที่บ่ชน
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวจับออกมาเก้าหก ห้าหกเก้าสาม ห้าสามนะปู
จ้า
สี่ชุดที่ชนกันนี่คือแสดงว่าเด่นแมันบ่นี่ค่ะปู
นี่นะ เออก็ตัวเด่นก็แต่แม่นสี่ชุดนี่แหละ
ค่ะ อันนี้คือบนอย่างเดียวเนาะค่ะปูนี่
แล้วก็ บนอย่างเดียวบนอย่างเดียวลางบ่เกี่ยวกับมันแล้วมันมันลางมันบ่ค่อยเข้า
ปู
แต่ทางบางที่มันก็สิมีมาเข้าอยู่ในชุดนี่แหละ
อืม
ชุดเลขหกตัวนี่มันก็สิมีบนน้ำลางน้ำก็หลายก็หลายงวดอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่บ่อยากจะไปว่าเพราะว่ามันจับบ่ได้คือบน
ปูจะให้ให้สูตรล่างมานำบ่ค่ะงวดนี้หรือว่าเอาแค่บน
เอาเอาบนอย่างเดียวผู้ที่เน้นผู้ที่เน้นตัววิ่งให้
เอาบนอย่างเดียว ค่ะ
เน้นตัววิ่งครับเนี่ยตัวเด่นเป็นเป็นเป็นคลิปหนาเด้อ
ค่ะ อ๋ออันนี้เอาไป เบิ่งคู่ไปก่อนเนาะปูเดี๋ยวให้ปูแบบ
อ่าปูไปก่อน แล้วคลิปหน้าปูที่เน้นไหนว่าตัวใดเน้นแล้วก็มี ไอ้สามตัวน่ะเลขสามตัวกับสองตัวแล้วก็เล็บกับเลขวิ่ง
ค่ะ อันนี้เอาชุดเต็มไปเนาะค่ะปูคลิปนี้ชุดเต็มไปเบิ่ง
อ่าบจิต คิดว่างวดนี้แหละงวดที่ผู้สิจับไป ผู้ถูกอ่ะ ใช่ไหมงวดนี้แหละ
ค่ะ เนาะปูเนาะวันนี้
อ่า
เอานี่ก็คือตัวเลขของปู่โกสัมพีเด้อค่ะคุณผู้ชมงวดก่อนจับคู่กันลุดไปแต่ว่าเลขเด่นปูก็ยังเขาคือเก่าวิ่งเก่าเนาะค่ะบนตรงๆ
อ่าจ้าเงินอันนี้มันเอาหน้าอีหลีเลย
<laughs> แมนอยู่ค่ะปู
ปู ปูแต่งวดหกเจ็ดมาแล้วนางวดนี่ปูก็จับเก้าหนึ่งแต่แต่ยังบ่กลับอ่ะเล่น
จ้า
มันมามันมันมาออกเป็นหนึ่งเก้า ตามหลักของปูมันเลยเก้าเก้ามันหลักสิบ เดี๋ยวไปเข้านั้นก็เป็นหลักสิบมันก็มามาเข้ากับหนึ่งตัวหนึ่งมาปูก็เลยเล่นเก้าหนึ่ง
ค่ะ
ก็คิดว่าคิดว่าสิหลักสิบมันเอาอยู่ เวลาออกมามันมาออกหนึ่งเก้าโอ้ปูก็เลย มันเอาอย่างลีเงินเงินเขาเรียกเงินเงินนั่นเทวดาบอกเงิน กับโศกกับลาภนี่มันเอายากเลย
แม่น แม่นจะปูเงินเงินถูกหวยนี่คันเฮาบ่มีดวงมีหยังอีหลีนี่บ่ได้มาง่ายๆอีหลีค่ะปูน้องเบลนี่ก็บ่ถูกเลขจักเที่ยคือกันค่ะนี่ล่ะคือคนบ่มีดวงจ้า
บ่ได้ง่าย คนบ่มีดวงบ่มีโชคมีลาภเนาะ
จ้าน้องเบลก็บ่ถูกจักเทื่อ
ปู เลขปู่บ่เคยรู้จักเทียเด้อแต่สะบัดจับเล่นจับคู่เล่นมันจับคู่ได้แต่ก็บ่กลับ เวลากลับมันจับคู่บ่ถือจังซี่มันเป็นหลุดๆยังอยู่เรื่อยตลอดมาหลายงวดแล้ว
จ้าปูอ่ะ เดี๋ยวปูจะนัดมือใดค่ะ อันจะฟันโค้งสุดท้ายจ้าปู
ได้ขึ้นดูกับความสะดวกของน้องเบล
อ๋อ
น้องเบลอยากได้ไปเสนอตอนไหนก็หลังจากนั้นจะสี่มือหามือได้หรือหรือจะเอาใกล้ๆสุดท้ายเลยก็ได้
จ้าเดี๋ยวตะนองเบลเนาะ
ก็ต้องน้องเบล จ้า
จ้าปูกราบขอบพระคุณปูหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทาง แบ่งปันกับเอฟ
จ้าจ้า
ซี จ้า
ปูก็ตั้งใจอยากให้เพิ่นถือแหละเพราะฉะนั้นไม่ได้เต็มที่แล้วงวดนี้งวดนี้ก็คิดว่ามัน จับคู่ถืออะ
จ้าปู